หลายๆ คนที่ลงทุนในตลาดหุ้นก็เคยมีข้อผิดพลาดมาไม่มากก็น้อยนะครับผมก็มีข้อผิดพลาดมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันวันนี้ทางผมเนี่ยจะมา list รายการข้อผิดพลาดที่ผมเคยทำไว้นะครับเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆลองศึกษาเป็นกรณีศึกษาดูนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ตรงนี้แล้วก็จะได้ไม่ทำผิดพลาดเหมือนผมอีกนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ 368 Studio นะครับ ช่องของเราเนี่ยเป็นช่องให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนนะครับ จะเป็นมือใหม่มือเก่าก็สามารถเข้ามาเรียนรู้พร้อมกัน แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ยังไง อยากรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับข้อผิดพลาดข้อแรกเนี่ยผมอยากจะเรียกว่ามันคือการเย็นไม่พอรอไม่ได้นะครับ ก็คือว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเราเฝ้าตลาดทุกวันใช่ไหมครับ เราเห็นหุ้นบางตัวหรือหุ้นหลาย ๆ ตัวมันวิ่งวิ่งขึ้นมาในระหว่างวันอย่างนี้เนี่ยบางทีเราก็ เกิดความรู้สึกที่ว่าเราอยากจะเข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้น เนื่องจากว่าเราก็อยากจะเกาะกระแสทำกำไร และอีกอย่างหนึ่งเราก็กลัวว่าเราจะตกรถหุ้นตัวนั้นใช่ไหมครับ ไอ้หุ้นที่มันขึ้นเนี่ย เวลาขึ้นมันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการย่อลงมาบ้างใช่ไหมครับ แต่เราอ่ะดันไปซื้อตอนที่มันขึ้นไป ฉะนั้นเนี่ยการที่รอไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะคล่อมจังหวะ แทนที่เราจะรอเนี่ยรอให้หุ้นเนี่ยมันลงมาในแนวรับหรือว่าในแนวที่มีนัยยะที่เราควรจะต้องให้มันพักตัวแล้วก็ซื้อตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือจุดนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยนะครับ หลาย ๆ ครั้งเราซื้อบนยอด เราก็เวลาหุ้นมันลงมา ถ้าสมมุติเราซื้อในปริมาณที่มาก ๆ ด้วยเนี่ยเราจะทนไม่ได้เราก็จะคัดออกไป พอคัดออกไปปุ๊บเนี่ยหุ้นขาขึ้นใช่ไหมฮะมันลงมามันก็ยังขึ้นต่อเนี่ยพอมันขึ้นต่อเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ซื้อหรืออาจจะไม่กล้าซื้อ ตรงนั้นมันก็จะทำให้เราเสียโอกาสในการลงทุนได้ ข้อต่อมานะครับในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราปล่อยให้เราเนี่ยลงไปเล่นอยู่ใน time frame ของหุ้นที่เล็กเกินไปนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาเราเล่นใช่ไหมเราก็จะดู time frame day เป็นหลักใช่ไหมครับ และหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมก็จะพยายามที่จะย่อยหา time frame ที่เล็กลงเพื่อหาจุดเข้าที่ดีขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ จาก time frame day ผมก็ย่อยมาเป็นชั่วโมง 30 นาที 15 นาที จนถึง time frame เล็กที่สุดคือ time frame 5 นาทีที่ผมเคยเข้า พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะติดอยู่ใน time frame เล็ก ๆ ตรงนี้เนี่ยแล้วเนื่องจากว่า time frame เล็กเนี่ยมันมีการสะบัดของราคาไปค่อนข้างเยอะ ตลาดหุ้นนี้มันก็จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาเราเล่นใน time frame ที่เล็กลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะร่างจิตใจของเรา มันจะถูกบีบให้เราอะโฟกัสกับสิ่งที่เล็กที่อยู่ตรงหน้า จนเราลืมโฟกัสในภาพใหญ่หรือว่า time frame ที่ใหญ่ขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะถูกตลาดหุ้นเนี่ยมันเหวี่ยง แล้วยิ่งเล่น time frame เล็กเท่าไหร่เนี่ยการโฟกัสยิ่งยิ่งน้อยลงการ cut เนี่ยจุด cut ของเราเนี่ยเราก็จะ cut เล็กลงพอ cut เล็กลงการเหวี่ยงมันมีอยู่ในกรอบตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็จะโดน cut loss โดน stop loss เป็นธรรมดา ก็จะโดนไปเยอะๆหลายๆครั้งมันก็เสียเป็นจำนวนมากเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขตรงนี้ก็คือเราควรจะต้องมองใน timeframe ที่ใหญ่ขึ้นนะครับมองภาพที่ใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นมอง time frame day หรือ time frame week นะครับเป็นตัวคุมเกมทั้งหมดเลยแล้วก็ในส่วนของไอ้ตัว time frame เล็กเนี่ยเราก็เอาไว้ดูเฉพาะการเข้าเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็จะลดการสูญเสียการ cut loss ที่มันจะต้อง stop loss บ่อยๆได้ ข้อต่อไปนะครับเราเคยมีความรู้สึกในการเสียดายหุ้นใช่ไหมครับบางทีเราศึกษาหุ้นตัวนี้เราทำการบ้านหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมาอย่างดีเลยนะเราก็พยายามที่จะเฝ้าแต่ว่าอาจจะเป็นวันใดวันหนึ่งเรามีธุระติดธุระเราไม่สามารถที่จะเฝ้าหุ้นตัวนั้นได้แล้วก็วันนั้นเนี่ยหุ้นตัวนั้นมันวิ่งขึ้นไปเลยเราก็จะเกิดความเสียดายใช่ไหมครับการเสียดายเนี่ยมันทำยังไงมันทำให้เกิดผลคือว่าเราจะพยายามที่จะไล่ราคาเนื่องจากว่าเรา เข้าใจว่าหุ้นตัวที่เราทำการบ้านอยู่เนี่ยมันจะต้องวิ่งขึ้นไปได้ไกลเนี่ยเราก็ไล่ราคาถ้าราคามันวิ่งขึ้นไปไกลมากเท่าไหร่แล้วเรายิ่งไปไล่เนี่ยมันจะกลับไปลูปเดิมนะครับที่เคยบอกไว้ในข้อต้นๆก็คือว่าเราอาจจะคล่อมจังหวะได้ฉะนั้นถ้าเรารอไม่ได้อีกมันก็ มีโอกาสที่หุ้นมันจะลงมาพักตัวถูกไหมครับก็จะเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็สูญเสียสำหรับตรงนี้ได้หลายๆคนก็จะทนไม่ได้แล้วก็จะต้อง cut loss ไปพอ cut loss เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งใส่หน้ามันก็จะเป็นวัฏจักรอย่างนี้ไปเรื่อยๆประเด็นต่อไปที่สำคัญมากๆนะครับก็คือการที่เราไม่ทำตามแผนที่เราวางเอาไว้นะครับหลายๆครั้งที่เราทำการบ้านนะครับวางแผนเอาไว้นะครับว่าเราจะซื้อหุ้นในจุดนี้เราจะทำการ stop loss ที่จุดนี้นะครับหรือว่าเราจะ take profit ในจุดตรงนี้เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยพอเราอยู่ในตลาดนะครับเฝ้าตลาดอยู่เนี่ยมันจะมีอารมณ์หลายๆอารมณ์ที่จะทำให้เราเกิดอาการหวั่นไหวได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราซื้อหุ้นในจุดนั้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วในตลาดมันมีการเทขายลงมาเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ การเทขายลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่เราตั้ง stop loss เอาไว้แต่ว่า เนื่องด้วยเราอาจจะซื้อใน position ที่ใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยไอตัวจำนวนเงินหรือปริมาณ ตัวเงินที่เราเห็นอยู่เนี่ยแม้ว่าจะยังไม่ถึงจุด stop loss ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นเงินที่เยอะมากๆที่เราแบบทนไม่ไหวที่จะจำเป็นที่จะต้องขายออกไปแล้วตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมีจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่จะบอกคุณว่า มันพยายามเวลามันตบลงมาเนี่ยมันก็จะพยายามตบจนให้เรา สมองเราสั่งการมาว่า มันน่าจะต้องหลุดจุด stop loss แล้วแน่ๆฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราต้องรีบ stop loss แล้วแทนที่เพราะว่ามันจะต้องหลุดจุดที่เราตั้ง stop ไว้แน่ๆอยู่แล้วเนี่ยแทนที่เราจะไปเสียเงินเยอะเราก็เสียเงินแค่ก้อนนี้มันก็หลายๆครั้งเนี่ยมันลงมายังไม่ถึงจุด stop loss หรือว่าบางทีมันลงมาเลยจุด stop loss มันก็เด้งใส่หน้าของเราขึ้นมาเนี่ยหลายๆครั้งเราก็จะเสียกับเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยบ่อยมากๆเลยวิธีการแก้ปัญหาทำอย่างไรเราก็คงตอบได้แบบกำปั้นทุบดินนะครับว่ามันก็ต้องทนให้ได้แต่อย่างอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าถ้าเราซื้อในปริมาณที่มากๆเนี่ยแล้วเราทนไม่ได้เนี่ยแสดงว่าจิตใจเราอ่ะยังไม่ถึง นะครับเรายังไม่สามารถที่จะทนใน position นั้นเนี่ยได้มากขนาดนั้น เราจำเป็นที่จะต้องลด position ลงใน position size ที่เราสบายใจนะครับว่ามันลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่า ราคาหรือว่าไอตัวเงินที่มันติดลบเนี่ยเราก็ยังทนมันได้ แต่สำหรับการ ที่ว่าเราขายหมูใช่ไหมเรายังไม่ถึงตัว target price แล้วเราขายไป เนื่องจากว่าเราก็กลัวว่าราคาเนี่ยมันจะหล่นลงมา แล้วก็บางทีเราได้กำไรมา 30-40%แล้วราคามันก็ย่อลงมาเหลือ 5% 10%หรือบางทีก็เท่าทุนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูไม่ขายตอนนั้นวะแล้วมา ถึงตอนนี้แล้วก็รู้สึกว่าเสียดายใช่ไหม ข้อแนะนำตรงนี้นะเราก็คือว่าถ้ามันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามที่จะแบ่ง take กำไรบางส่วนออกมาจะแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วอีกครึ่งหนึ่งแหละเราก็ถือทนทนเอาไว้ เราก็ตั้ง trailing stop เนี่ยผ่าน ให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่หลุดตัว trailing stop เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องขายหุ้นก็คือถือมึนๆเอาไว้เนี่ยทำกำไรกันไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะพอช่วยแก้ปัญหาใน 2 จุดนี้ได้นะครับ ในข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นการที่เราเล่นหุ้นนอกการบ้านหลายๆครั้งที่เราเฝ้าตลาดเนี่ยมันก็จะมีtrigger อะไรพวกนี้ยิ่งวันไหนที่ตลาดดีๆเนี่ยหุ้นมันก็จะขึ้นทั้งตลาดใช่ไหมครับเวลามันวิ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้ก็สวยตรงนู้นก็สวยสวยไปหมดเลยเราไม่รู้จะซื้ออะไรไอ้หุ้นที่เราทำการบ้านมาบางทีมันอาจจะยังไม่สวยใช่ไหมเราก็ เอาวะก็เจียดเวลาไปเล่นหุ้นตัวนั้นแล้วกันเพราะว่ามันขึ้นมาสวย พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปซื้อในจุดนั้น หลาย ๆ ครั้งนะหลาย ๆ ครั้งเลยอ่ะเวลามันหุ้นมันขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่จุดซื้อมันเป็นจุดขาย เพราะว่าคนซื้อเนี่ยเขาซื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วเขาซื้อมาจากข้างล่างอยู่แล้ว พอมันขึ้นมาวันนี้เนี่ยเขาก็ขายแสดงว่าเราอ่ะไปซื้อในจุดที่เขาอ่ะขายใส่มือเราพอดีเลย แล้วก็คร่อมจังหวะอีกแล้วมันก็ดอยแล้วถูกไหมเพราะว่ามันขึ้นไปปุ๊บมันก็ต้องย่ออย่างที่ผมเคยบอกดังนั้นเนี่ยไอ้หุ้นนอกตำราหรือนอกการบ้านเนี่ย ดูได้ครับดูแล้วก็เก็บเอาไว้เป็น shortlist แต่ว่าเราก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งพอ แล้วก็โฟกัสเฉพาะหุ้นที่เราทำการบ้านเอาไว้นะครับนอกเหนือจากว่าหุ้นตัวที่มันอยู่นอกการบ้านเนี่ยแล้วมันขึ้นมาจริงๆ แล้วมันเป็นจุดที่เราได้เปรียบเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะซื้อได้ ก็อาจต้องพิจารณาเป็นเคส by case ไปนะครับ ในข้อต่อไปนะครับเราชอบซื้อหุ้นที่จะเป็นกระแสในขณะนั้นนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพอหุ้นบางตัวเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหลายๆคนมันก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับเราจะเรียกว่าหุ้นตัวนั้นมันเป็นหุ้นมหาชนไปละอันนี้เนี่ยในทฤษฎีในตลาดหุ้นเนี่ยที่เราเคยเข้าใจกันว่าคนส่วนน้อยเท่านั้นเนี่ยที่จะมีกำไรฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนออกมาเลยนะว่า ถ้าเราไปซื้อหุ้นเนี่ยที่หลายๆ คนหรือว่ามหาชนเนี่ยเขามารุมให้ความสนใจนะปุ๊บเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้ามือเนี่ยเราจะไม่เอาหุ้นตัวนั้นขึ้นถูกไหม เราก็จะทำยังไงเราก็คงอาจจะพยายามที่จะตบหุ้นตัวนั้นเพื่อให้ไอ้พวกมหาชนเนี่ยขายของขายหุ้นกลับคืนสู่มือของเจ้ามือก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยลากไปทำให้ทุกคนกลัวเนี่ยแล้วก็ ค่อย วิ่งอีกทีนึงอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะก็หลายๆครั้งการซื้อหุ้นเป็นกระแสเนี่ยมันไม่ทำให้เราได้กำไรนะครับอาจจะได้กำไรก็จริงในบางหุ้นบางตัวแต่ว่าให้คิดเป็น mindset เอาไว้เลยว่าถ้าหุ้นตัวไหนเป็นกระแสปุ๊บเนี่ยมันน่าจะวิ่งไปได้ไม่ไกลแล้วเราพยายามที่จะ ไม่อยากเข้าไปเล่นในหุ้นตัวนั้นถ้าอยากจะเล่นจริงๆรอมันย่อก่อนอย่าไปไล่ราคาหลายๆคนไล่ราคาแล้วก็ติดดอยเป็นอย่างนี้ซ้ำซากกันไปเรื่อยๆถูกไหมครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่หลายๆคนก็เป็นบ่อยๆที่ผมอยากจะเรียกว่าเป็นการ เล่นหุ้นเพื่อเก็บเหรียญนะไม่ยอมเก็บแบงค์หมายความว่ายังไงหลายๆคนก็จะเล่นแบบเป็น day trade นะครับหรือว่าอาจจะเล่นในระยะสั้นนะครับเก็บเงิน หุ้นตัวนึงอาจจะเก็บกำไรสักพันสองพันหมื่นสองหมื่นเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย เวลาเสียปุ๊บเนี่ยมันก็จะเสียเยอะเหมือนกันเนื่องจากว่าเราเล่นสั้นแล้วก็มันมีความเรื่องของความผันผวนของหุ้นตัวนั้นนะ ลองขยับออกมานะครับดูในภาพในระยะยาวดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยจากเล่นเก็บเหรียญก็ไปเก็บแบงค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยจากได้กำไรพันสองพันหมื่นนึงก็อาจจะกำไรเป็นแสนเป็นหลายแสนอะไรประมาณอย่างนั้นนะแต่ว่าเราก็ต้องจะเก็บแบงค์ได้เนี่ยมันต้องศึกษาให้ดีมันจะต้องทำการบ้านให้ดีนะครับในเรื่องของกราฟในเรื่องของพื้นฐานของหุ้นอะไรอย่างเงี้ยกราฟเนี่ยมันก็เป็นตัวแบบเข็มทิศนะฮะมันจะช่วยให้เราเห็นทิศทางการวิ่งของราคาได้ แต่ว่าตัวพื้นฐานของหุ้นเนี่ยมันพื้นฐานของกิจการเนี่ยมันก็จะเป็นตัว backup เอาไว้ทำให้ใจเราสามารถที่จะถือหุ้นตัวนั้นได้นานๆนะครับก็ในตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเราไปดูนะคนที่เขาประสบความสำเร็จนะรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยมันไม่มีใคร ที่จะประสบความสำเร็จจากการเล่นหุ้น day trade นะครับเป็นการกินกำไรสั้นๆไม่มีหรอกคุณลองไปดูประวัติของแต่ละท่านได้เลยนะแต่ละท่านเนี่ยก็จะถือยาวกินกำไรในระยะยาวทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยก็อาจารย์นิเวศคุณพงศถาพรนะครับ ทางนักลงทุนท่านเหล่านี้เนี่ยก็จะถือระยะยาวนะครับกินคำใหญ่นะครับหรือว่านักลงทุนระดับโลกเนี่ยก็คือคุณปู่ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับหรือว่าหลายๆท่านก็จะถือในระยะยาวเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะต้องมองในการถือหุ้นระยะยาวมากกว่าการเป็นการเทรดรายวันเพื่อเก็บเหรียญนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดนะครับที่ผมพอจะนึกขึ้นได้นะครับแล้วก็อยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเผื่อที่จะเอาไปศึกษาแล้วก็เป็นบทเรียนนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดอย่างที่ผมเคยเป็นมาก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงรบกวนเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเราเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะมีบทความดีๆหรือว่ามีคลิปดีๆนำเสนอท่านอีกนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ